สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะไปกันที่วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ ร่วมกับบริษัทสีเดลต้าจำกัดมหาชน เขตบึงกุ่ม และสถานีตำรวจโคกคราม จัดโครงการสาดสีวาดฝัน สีสันสร้างอาชีพ ทำความสะอาดทาสีกำแพงและสะพานลอยข้ามถนน บริเวณชุมชนนวมินทร์เขตบึงกุ่มค่ะ ดร.พนัฐกาวงศากิติกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาและช่วยเหลือ วัดโรงเรียนชุมชน ภายใต้กิจกรรมสาดสีวาดฝัน สีสันสร้างอาชีพ ร่วมกับบริษัทสีเดลต้าจำกัดมหาชน เขตบึงกุ่ม และสถานีตำรวจโคกคราม โดยมีเจ้าหน้าที่ครูและนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ และวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ เข้าร่วมกิจกรรม ดร.พาณัฐกาวงศากิติกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศได้กล่าวว่า กิจกรรมสาดสีวาดฝัน สีสันสร้างอาชีพในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อปลูกจิตสำนึกการมีจิตอาสา และการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม รักและหวงแหนสิ่งที่เป็นสาธารณสมบัติ โดยร่วมกับบริษัทสีเดลต้าจำกัดมหาชน ที่เข้ามาสนับสนุนและให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา ของวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ และวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ จากสาขาวิชาต่างๆ รวมกว่า 50 คน ได้เรียนรู้และฝึกใช้ทักษะความรู้ความสามารถจากการอบรมดังกล่าว ซึ่งจะเป็นทักษะและความสามารถพิเศษที่นำไปปรับใช้ในอนาคต เป็นการยกระดับสมรรถนะวิชาชีพ รวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ด้วยการถ่ายทอดจินตนาการของนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา เป็นพื้นที่แสดงให้ประชาชนที่สัญจรผ่านไปมา ได้ชื่นชมความงดงามที่เกิดจากฝีมือของนักเรียนนักศึกษาอาชีวศึกษา เกิดเป็นพื้นที่ชุมชนที่สวยงาม สร้างสรรค์น่าอยู่และปลอดภัย
โครงการนี้ชื่อว่าสาดสี วาดฝัน สีสัน สร้างอาชีพ มันเป็น โครงการที่เป็นกิจกรรมสำหรับ การให้ความรู้กับประชาชน แล้วก็นักเรียน ในเรื่องของการนำเอานวัตกรรมสีเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ แล้วก็ถ่ายทอดความคิดความรู้สึกของผู้ใช้สีเนี่ยลงบนผนังกำแพง ซึ่งเป็นกำแพงสาธารณะ ทีนี้เวลาผู้คนที่ผ่านไปมาเนี่ยเขาเห็นเขาจะมีความสุขกับการเห็นสีสันที่สวยงามบนกำแพง แล้วก็ ชื่นชม กับ นักเรียนเยาวชนที่เป็นจิตอาสาที่มา ร่วมกันเสียสละเวลามาร่วมกันทำให้พื้นที่ สาธารณะ มีภูมิทัศน์มี ภาพที่สวยงามเกิดขึ้นนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนอกจากว่าทางบริษัทซีเดลต้าที่มาให้ความร่วมมือ กับทางวิทยาลัยเนี่ยเกิดสภาพของสิ่งแวดล้อมภูมิทัศน์ที่สวยงามแล้วเนี่ยยังเป็นการบ่มเพาะนักเรียนของผอ.เนี่ยให้มีความ รู้สึกรัก และหวงแหนสิ่งที่เป็นสาธารณสมบัติแล้วก็ มีความ จิต เสียสละที่เป็นจิตอาสาต่อไปในอนาคต
ทางด้านนายวิทยวัฒน์ ภัทรนาวิก รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารอาวุโสสายงานการผลิต บริษัทสีเดลต้าจำกัดมหาชนได้กล่าวว่า สีเดลต้าได้ให้การสนับสนุนวิทยากรฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการทาสีเบื้องต้น การไล่เฉดสี การเตรียมพื้นผิว และการตกแต่งลวดลาย รวมถึงสนับสนุนสีทาภายนอกอาคารที่มีความปลอดภัยต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมซึ่งมีความคาดหวังว่ากลุ่มน้องๆที่จบไปจะได้มีความรู้ในเรื่องผลิตภัณฑ์ของสีในการไปประกอบธุรกิจ นอกจากนี้ทางเดลต้าเองมีแผนที่จะขยายโครงการในการทำกิจกรรมช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป
เราก็มีนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนนะครับ ในการสนับสนุนในเรื่องของเทคนิคการทาสีแล้วก็ผลิตภัณฑ์สีนะครับเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้กับน้องๆอาชีวะนะครับเพื่อจะต่อยอดในเรื่องของเวลาน้องจบไปอย่างเงี้ยครับจะได้เพิ่มในเรื่องของฝีมือแรงงานนะครับรวมถึงในการสนับสนุนสังคมนะครับเช่นอย่างโครงการที่ในโครงการนี้ที่เรามาร่วมมือก็คือมีการช่วยในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์นะครับให้ภูมิทัศน์เนี่ยมีความสวยงามขึ้นนะครับผมก็คาดหวังว่าทางกลุ่มน้องๆที่จบการศึกษาไปนะครับก็สามารถนำความรู้ทางด้านของเทคนิคการทาสีแล้วก็ความรู้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของสีครับไปประกอบธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นรับเหมาก่อสร้างเพื่อให้ในคุณภาพของงานก่อสร้างในประเทศไทยครับมีคุณภาพที่สูงขึ้นรวมถึงทางเดลต้าเองครับก็มีแผนที่จะขยายในเรื่องของการทำเพื่อช่วยเหลือสังคมต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นกับทางสถาบันนี้แล้วก็สถาบันอื่นในอนาคตครับผม
ทางด้านพันตำรวจเอกประภาสแก้วฉีด ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโคกครามได้กล่าวว่า ทางสถานีตำรวจได้ร่วมกับทางวิทยาลัย จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น เพื่อให้น้องๆนักเรียนนักศึกษามาร่วมกันทำความดี ทาสีให้กับชุมชน สร้างจิตสำนึกเพื่อให้น้องๆเกิดความภาคภูมิใจ ในการทำความดี โดยการสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ทางวิทยาลัยได้ร่วมกับทางสถานีตำรวจ ในการจัดกิจกรรมจิตอาสาอื่นๆ เพื่อให้น้องๆนักเรียนนักศึกษามาร่วมกิจกรรม โดยทางสถานีตำรวจก็ได้เข้าไปให้ความรู้ในเรื่องของยาเสพติดและภัยต่างๆ รวมถึงภัยสังคมทางออนไลน์ด้วย เพื่อให้น้องๆนำความรู้ที่ได้ไปบอกต่อ เพื่อไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อต่อไป
กิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็ เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้น้องๆมีจิตสำนึกในตัวของ วิชาชีพที่ได้ร่ำเรียนมานะครับมาใช้ใน ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม เพื่อให้ปรับทัศนคติและมุมมองของ ชาวบ้านที่อยู่รอบๆในชุมชนบริเวณที่วิทยาลัยตั้งอยู่นะครับ ก็ในส่วนของทางวิทยาลัยแล้วก็ทางสถานีตำรวจเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่มีความร่วมมืออยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมจิตอาสาอื่นๆที่ทาง สถานีตำรวจเนี่ยให้ตัวน้องๆมาร่วมกิจกรรมในบริเวณชุมชนอื่นนะครับนอกจากบริเวณจุดนี้แล้วก็ในส่วนของสถานีตำรวจเนี่ยก็มีการเข้าไปให้ความรู้กับน้องๆนักศึกษาไม่ว่าจะมิติด้านยาเสพติดหรือ ภัยต่างๆ